โรงเรียนหนองนาแซงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนายกมลภัทราภิรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ด้วยในปัจจุบันสภาพอากาศร้อนและพายุฝนรุนแรง ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการพักอาศัยและการทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆของนักเรียน ทางคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยผู้บริหาร คณะครู ศิษย์เก่า ผู้ปกครองนักเรียนและผู้นำชุมชน จึงได้จัดการประชุมและลงความเห็นให้มีการจัดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ระดมทุนเพื่อก่อสร้างอาคารโดมอเนกประสงค์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการเล่นกีฬาและการทำกิจกรรมต่างๆ แก้ไขปัญหาการขาดแคลนสถานที่จัดกิจกรรมและการเรียนรู้นอกห้องเรียน ให้บริการชุมชน และส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ พร้อมทั้งเพื่อเป็นสถานที่ในการรับส่งนักเรียนอย่างเป็นระบบ ภายหลังจากการประชุม ทางคณะกรรมการดำเนินงาน ได้เดินทางไปกราบนมัสการหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม เจ้าอาวาสวัดป่าห้วยกุ่ม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เพื่อนิมนต์ท่านมาเป็นองค์ประธานในการจัดงานผ้าป่าเพื่อการศึกษา เมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้รับกำลังศรัทธาจากทุกภาคส่วนในการร่วมทำบุญเป็นอย่างดีทำให้ภายหลังการจัดงาน ทางโรงเรียนสามารถปรับพื้นที่บริเวณสนามเดิม ทำการถมดิน และจัดพิธียกเสาเอกเสาโท จัดตั้งเสาอาคารโดมอเนกประสงค์ ที่มีขนาดความกว้าง ยี่สิบสี่ เมตร ยาว สี่สิบสอง เมตร สูง เจ็ด เมตร ได้สำเร็จ ปัจจุบันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางคณะกรรมการดำเนินงานมีมติให้ทำการก่อสร้างเพิ่มเติมอีกครั้ง โดยมุ่งเน้นในส่วนโครงสร้างและแผ่นมุงหลังคา ซึ่งได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม เป็นองค์อุปถัมภ์อีกเช่นเคย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้เชิญประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้นำชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อวางแผนในการจัดเตรียมงานผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ โดยการออกประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายในหมู่บ้าน ทาง เฟซบุ๊ก ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ และทางเว็บไซต์ของโรงเรียน รวมทั้งมีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ตามจุดสังเกต บริเวณถนนสายหลักต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์ถึงศิษย์เก่าทุกรุ่น โดยการทำหนังสือราชการและฎีกาผ้าป่าของรุ่น แจกไปยังสมาชิก และยังทำหนังสือราชการประชาสัมพันธ์บอกบุญไปยังผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆภายในหมู่บ้าน บริเวณใกล้เคียง อีกทั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ยังได้มีการออกเดินประชาสัมพันธ์เพื่อขอสนับสนุนงบประมาณจากชุมชน ในการสร้างอาคารโดมอเนกประสงค์ด้วยตนเอง ภายหลังจากการประชาสัมพันธ์ ได้มีผู้มีจิตศรัทธา ได้เข้ามาร่วมทำบุญในหลายช่องทาง เช่น การโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารของโรงเรียน และการนำเงินสดมามอบให้กับทางโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ในการนี้ทางโรงเรียนหนองนาแซงวิทยา ขอกราบขอบพระคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา มหาทานบารมี หนึ่งร้อยเก้า ปีโรงเรียนหนองนาแซงวิทยา เพื่อสนับสนุนการก่อสร้างในส่วนของโครงสร้างและแผ่นมุงหลังคา อาคารโดมอเนกประสงค์ โรงเรียนหนองนาแซงวิทยาในครั้งนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ จงประมวลเป็นบุญญานุภาพอันแรงกล้า ให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ สัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ